มันก็บ่เห็นหุ่ง
กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้ามื้อนี้ก็ อัน มี เอฟ ซี ถามเข้ามาเนาะว่าอัน ว่าอยากอันอยากเห็นอัน ตอนอันแหย่ตอนขึ้นตอนกลางอัน วิธีการอัน แหย่เฮ็ดลายบักฮอดเนาะแต่ว่าทัดดาวก็มาบ่ทันเพราะว่ายายเลาก็สิเฮ็ดไปลายใหม่อีกแล้วจ้าเพราะว่าลายบักฮอดมันก็ได้หลายแล้วก็ต้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าอัน
อยากเห็นอีกติ
ที่อั่น อยากเห็น เพราะว่า เอฟ ซี เขาถามเข้ามาเขาว่า
ลายแบบนั้น
เออ
แก้ออกก็ได้เด้เนี่ย
ลายอั่น บ่ทำเอาลายนี่ไปโลด
ทีหลังยังทำอย่างนั้นก็ได้
อันนั้นลายบักฮอดก็แล้วไปแล้วเนาะจ้ะ ยายเลาก็ปาดแล้วก็เอาตากแดดแล้วเนาะนั่นให้มันแห้งแต่ว่าอันนี้อั่น
ลายบัว
ทัดดาวก็ออกมาบ่ทันกันเลาก็ขึ้นลายใหม่เนาะแต่ว่าทัดดาวก็ยังบ่บอกดอกว่าเป็นลายหยังก็ผู้ใดอยากรู้ก็กดติดตามคอยอั่นคอยติดตามเนาะว่าอั่นสิเป็นลายใดเนาะแต่ว่าทัดดาวก็ ปิดไว้ก่อนยังบ่บอกว่าสิเป็นลายใดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กัน ถามยายเลาแล้วเลาก็ว่าอั่นลายบักฮอดก็ได้หลายหลายผืนแล้วก็เลยอั่นสิเฮ็ดอั่นลายใหม่เนาะจ้ะ ทัดดาวก็เลยอั่นมื้อนี้ก็มาบ่ทันซั้นล่ะก็เพราะว่า ไปธุระก็เลยออกมาบ่ทันอันนี้ยายเลากำลังอั่น กางกางสาดขึ้นลายใหม่อยู่เนาะจ้ะนี่ นี่ก็สิเป็นลายใหม่ ก็รอติดตามเบิ่งเนาะจ้ะว่าสิเป็นลายใด เดี๋ยวจ้านี่วิธีการเฮ็ด นี่ก็สิเป็นลายลายอั่นสิอั่นเฮ็ดขึ้นลายใหม่เนาะ ก็มาทันพอดีเพราะว่าอั่น ตอนนั้นก็ถามเลาแล้วเลาก็ว่าอั่นเดี๋ยวอั่นรอบหน้าก่อน เพราะว่าอั่นมันได้หลายผืนแล้วเนาะจ้ะก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้า ที่อั่นเขามารับชมแล้วก็มัน
ก็บ่รู้จัก
มาถาม จั่งใดอั่นถ้าเกิดติดตามจั่งใดก็ต้อง อั่นรอบหน้าก็ต้องอั่น
เฮ็ดให้อืม
ถ่ายให้เบิ่งล่ะยายเลาว่าเลาสิอั่น
เฮ็ดให้เบิ่งดอก
ขึ้นเฮ็ดให้เบิ่ง เนาะจ้ะ
อันนี้ก็แก้ออก
แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้ก็รอติดตามเบิ่งลายลายนี้ก่อนเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่บอกเนาะว่าเป็นลายใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่เราก็กำลังกางอยู่ กำลังแหย่ใส่อั่นฟืม นี่เด้อจ้าก็จะเป็นวิธีการทำการกางสาดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ภาษาไทยก็กางเสื่อ ทอเสื่อภาษาอีสานเราก็ ตำสาดเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้า ภูมิปัญญาท้องถิ่นคนอีสานเราเนาะจ้ะพี่น้องวิธีการเฮ็ด ทัดดาวก็ได้ลงไปหลายๆคลิปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่า ยังบ่เคยลงอันที่แบบว่า การนั่นวิธีการกางสาดแบบว่าแต่ละลายเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปนี้ทัดดาวก็สิพยายามเน้นลงให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าวิธีการเฮ็ด การแหย่ การทอ การย้อม การตัดไหล การสอย การตาก ตั้งแต่อันขั้นตอนแรกจนฮอดขั้นตอนสุดท้ายล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า อันทัดดาวก็สิพยายามเฮ็ดอันให้ได้ทุกขั้นตอนเนาะจ้ะลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งทุกอันขั้นตอนวิธีการเฮ็ด อันภูมิปัญญาท้องถิ่นเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ซุมื้อนี้ก็หาเบิ่งยากแล้วเนาะวัยรุ่นซุมื้อนี้ก็แทบสิบ่รู้จักพู้นล่ะพี่น้อง จ้านี่ก็ ยายเลาก็กำลังกางนี่แล้วก็สิแหย่เข้า คันอันคนนั้นบ่เคยเฮ็ดเบิ่งก็สิงงงๆสิบ่เข้าใจดอกจ้าแต่ว่าคันคนที่เคยเฮ็ด เบิ่งเพิ่นก็สิเข้าใจเนาะเพิ่นก็สิรู้คราวเดียวนั่นล่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้าสำหรับคลิปนี้ ทัดดาวก็ สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเดี๋ยวอั่น
มาบ่ทันติ
อันมาบ่ทันยายเลาเพราะว่าอั่น เลาก็อั่นเฮ็ดไปอั่นหลายลายของเลาเนาะแต่ว่าลายบักฮอดนี่ก็ได้หลายแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยออกมาบ่ทันก็บ่ได้บอกเลาไว้ล่วงหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ลืม เพราะว่าอั่น เอฟ ซี ก็ถามเข้ามาอยู่เนาะว่าอยากได้ วิธีการอั่นกางสาดลายบักฮอดว่าเฮ็ดจั่งใด ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเดี๋ยวอั่น รอบหน้าจั่งใดก็สิลงให้เบิ่งเพราะว่าบอกยายเลาไว้แล้วล่ะจ้า สำหรับเป็นคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าผู้ใดที่เข้ามารับชมมาติดตามแล้วก็ ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ซอยเบิ่งคลิปทัดดาวให้จบเป็นกำลังใจให้ทัดดาวแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาแค่นี้ก็ขอขอบคุณหลายๆแล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ่แม่นตัวนี้เดี๋ยวก็หลงเลยเนี่ย